วัดกุบริชิตอยู่ล่างหรือเปล่า
อยู่วังอ่างเนี่ยหลังห้วยเดือไป
มีพระอยู่หรือเปล่า
ไม่มี โยมพ่อครูบาไม่มาเยี่ยมมึง พรรษา
ยัง
ยังไม่มา
ธรรมดามันมา หนาว
หน้าหนาวครับครับ
มันเคยมา แค่หนาวหนาวกรกฎา มันเย็นที่ใช่ไหม
ตอนนั้นพระป่าเดือนไหนหน้าหนาว
ก็ ใช่ ก็ ไม่ทราบปีนี้จะทำหรือเปล่า